ว้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะกุหลาบแดงจะพาเพื่อนๆมาดูต้นบอนสีที่กุหลาบแดงปลูกเอาไว้นะคะเพื่อนๆนี่ โอ้โหเลยนะคะ รู้สึกว่าสามวันที่ผ่านมา สังเกตดินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปกติจะเป็นดินแน่นดินแข็งนะคะ เจอสูตรนี้เข้าไปนะคะ ดินดูดินนะคะ ดินร่วนซุยไม่แข็งนะคะ แล้วก็แทงใบใหม่ ใบโตนะคะ ใบโตใบดก กุหลาบแดงเพิ่งปลูกนะคะเนี่ย ดูนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เพิ่งปลูกได้ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ทำสูตรนี้ลงไป เพื่อนๆเห็นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังมียังยังยังกินไม่หมดเลยนะคะ อาหารที่ใส่ลงไปเนี่ย แต่ว่าบอนสีออกมาสวยเกินคาดมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แม้แต่ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพิ่งปลูกนะคะ เขาก็สวยไวนะคะ นี่ ดูนะคะเนี่ย เหมือนต้นนี้นะคะ นี่แทงหลอดพุ่งเลย โอ้โหเลยนะคะ นี่กำลังกำลังพุ่งเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้โหกำลังแทงหน่อเพียบเลย นี่ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นชัดนะคะ นี่ นี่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 กำลังแทงพุ่งเลยนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน โอ้โหเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ นะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดงทำอย่างไร ให้บอนสีสวยไวทันตาภายในสามวันรู้เรื่องค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอย่างไรบ้างนะคะ มาดูว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรให้บอนสีสวยไวทันใจสามวันรู้เรื่องค่ะ ไปกันเลยจ้า และนี่ค่ะเพื่อนๆ กระถางอันนี้นะคะ เคยปลูกบอนสีและบอนสี เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีรากเน่าบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น เราก็รื้อแล้วก็ตั้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่วันนี้จะทำการปลูกปลูกใหม่นะคะ โดยการที่ดินเหล่านี้นะคะ เราก็เทออกมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ และเพื่อนๆรู้ไหมว่าวันนี้จะปลูก แบบไม่เจาะนะคะ กระถางตัวนี้ไม่เคยเจาะ แล้วก็ปลูกมาแล้วก็สวยดีนะคะ ไม่เคยเจาะนะคะเพื่อนเราไม่ต้องเจาะกระถาง วันนี้กุหลาบแดงจะปลูกต้นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ต้นสีขาวนะคะ แต่ว่านะคะ ข้างล่างตัวนี้นะคะ กุหลาบแดงจะใช้ ใบนี้นะคะ ใบไม้ตัวนี้รองลงไปนะคะ รองลงไว้ด้านล่างนะคะเพื่อน พอดี เวลากุหลาบแดง กวาดใบไม้ก็เลยเก็บ เนี่ยค่ะ ปีกแมงเม่าบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใส่เอาไว้นะคะ เนี่ยเขาก็จะผุอยู่ในนี้นะคะใบไม้อะนะคะ ใบมะยมบ้างอะไรบ้างนะคะเวลาเรากวาดแล้วก็เราก็เก็บเอาไว้ใบไม้อะแล้วก็หมักเอาไว้ในในถังนี่แหละค่ะนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ดินตัวนี้ดินเดิมนี่แหละค่ะ ดินเดิมนะคะใส่ลงไป นี่ใส่ลงไปใหม่นะคะ นะคะ และพอเราใส่ลงไปสักนิดนึงเราก็เอาใบไม้ผุๆใส่ลงไปอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อน ใบไม้ที่เรานี่แหละนะคะ รองลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เนี่ยใส่ลงไปแบบนี้นะคะเพราะว่าอย่าให้ราก บอนของเราเนี่ยแน่นเกินไปนะคะแล้วก็นำดินตัวนี้ใส่ลงไปอีกนะคะเป็นชั้นๆแบบนี้แหละค่ะ ดินเขาจะได้ไม่แน่นนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเราก็แหวกออกไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำเอาไว้แบบนี้นะคะเวลาเราจะปลูกนะคะหลังจากนั้นนะคะ นี่ค่ะสิ่งที่กุหลาบแดงจะปลูกวันนี้ก็คือต้นบอนสีกวนอิมต้นนี้นะคะ แล้วก็เพาะใส่กระถางเอาไว้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะลงกระถางตัวนี้นะคะปลูกให้ไวๆเลยนะคะให้สวยเป็นพุ่มแบบรวดเร็วเลยเขาแบบ อือหือเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพาะเอาไว้นะคะนี่ค่ะ ปลูกหลายต้นมากเลยนะคะ อ่านี่ค่ะ ทีนี้นะคะพอได้แบบนี้เสร็จ แล้วก็ใส่ลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่พอเราได้แบบนี้แล้ว ทีนี้นะคะ อ่าได้แล้วนะคะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเรามาทำสูตรบำรุงนี้ให้เขาเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำอย่างไร และนี่คือสิ่งสำคัญที่ต้องใช้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรสนะคะเพื่อน ชูรสนะคะ อ่าเพื่อนๆใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนนะคะ เนี่ยค่ะ กุหลาบแดงก็กะปริมาณเอานะคะ ก็ใส่ไปเลยหนึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วย เอ็ม ร้อยห้าสิบ หนึ่งฝา ตามด้วยแร่ธาตุ นะคะ แร่ธาตุตัวนี้กุหลาบแดง สั่งกุหลาบแดงได้นะคะเพราะว่ากุหลาบแดงเนี่ยเป็นตัวแทนอยู่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถสั่งไปทดลองดูได้เลยนะคะว่าได้ผลเกินคาดมากๆเลยนะคะใส่ลงไปด้วยนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะ นี่ค่ะใส่น้ำลงไปนิดนึง ให้พอสิ่งนี้ละลาย นะคะนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนนี่ ตีเข้าด้วยกันแบบนี้ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยอันนี้คือ คือแบบรวดเร็วนะคะ นี่ค่ะ ไข่ชูรส เอ็ม ร้อยห้าสิบ แล้วก็แร่ธาตุนะคะผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ตีให้เข้ากันเลย แล้วก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆเตรียมน้ำมาเลยนะคะหนึ่ง นี่ค่ะ น้ำหนึ่งถังแบบนี้นะคะประมาณสามลิตรนะคะอันนี้คือสูตรที่ไม่เข้มข้นมากนะคะถ้าทุกคนเอาไปรดกับต้นบอนสีที่เราปลูกมานานแล้วนะคะแนะนำให้ทำสูตร เข้มข้นได้เลยประมาณนี้ก็พอนะคะนำไปรดต้นที่ เราต้องการนะคะ อันนี้คือสูตรเข้มข้นนะคะน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะเพื่อผสมได้เลยนำไปรด ใช้ให้ถูกกับต้นที่เราปลูกมานานแล้วนะคะเขาเริ่มไม่แตกหน่อเพื่อนๆทำสูตรนี้ไปรด ได้เลยนะคะไข่ใบหนึ่งสามารถทำได้น้ำหนึ่งลิตรไปรดได้หลายต้นอยู่นะคะแต่วันนี้ กุหลาบแดงจะมาบอกเพื่อนๆว่า เราเพิ่งปลูกบอนสีใหม่ๆเราอยากให้เขาแตกกอไวๆนะคะเราจะมาทำสูตรเจือจางกันนะคะสูตรเจือจางก็คือเพื่อนๆเตรียมน้ำมาสามลิตรแบบนี้ไข่หนึ่งใบนะคะทำสูตรเท่านี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เทใส่ลงไปแห่งเดียวกัน นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสูตรเจือจางนะคะตัวแร่ธาตุของเราก็จะละลายเข้าด้วยกันเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย ละลายหมดเลยนะคะตัวแร่ธาตุนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้น้ำที่เป็นสีแบบนี้นะคะ และสูตรนี้นะคะเพื่อนๆนำไปใช้กับบอนสีที่เพิ่งปลูกใหม่ๆได้เยอะมากๆหรือต้นบอนสีที่ ยังไม่แตกกอเยอะนะคะลองไปทำดูนะคะเพื่อนหลังจากนั้นเมื่อเพื่อนๆได้น้ำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการใช้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะคะว่าใช้อย่างไรนะคะ นี่ค่ะ เราก็รดเนี่ยพอเราปลูกเสร็จใหม่ๆแบบนี้นะคะ ใช้ตัวนี้เลยนะคะลดลงไป เนี่ยลดลงไปเลยนะคะ อันนี้เราปลูกใหม่นะคะเราใส่สัก ให้พออิ่มน้ำนะคะให้พออิ่มน้ำนี่ค่ะ นี่ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ สำหรับบอนสีที่เพิ่งปลูกใหม่นะคะ และนะคะสำหรับบอนสีที่เราปลูกไว้แล้วสัก อาทิตย์หนึ่งนะคะ ถ้าอาทิตย์หนึ่งนะคะเราก็สามารถที่จะรดลงไปได้เหมือนกัน รอให้เขาแตกกอแบบรวดเร็วแบบนี้ นะคะ สูตรนี้จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยแตกกอไวมากๆเลยนะคะ และนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ และเนี่ยน้ำตัวนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถนำไปใช้กับบอนสีต้นไหนก็ได้หรือไม้ประดับต้นไหนก็ได้นะคะ ถ้าเหมือนว่าต้นนี้นะคะนี่กุหลาบแดงก็เพิ่งทำไปแล้วสามวันเพื่อนๆเห็นไหมนี่สามวันผลลัพธ์นะคะเขาก็จะแตกออกมาแบบนี้ใบดกขึ้นมาแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นนะคะดูแบบมีสีสันมากขึ้น ถามว่ากี่วันทำได้นะคะขอให้เป็นอาทิตย์หนึ่งนะคะแต่กุหลาบแดงเองจะทำเนี่ยทำได้สามวันแล้วนะคะ เขาก็ยังกินไม่หมดแต่ว่าวันนี้จะทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะดินของเขาจะโชนขึ้นมาเลยนะคะดินก็จะเป็นแบบ เนี่ย จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนเหมือนเอ่อมีไส้เดือนอยู่ในตลอดขี้ไส้เดือนตลอดเลยนะคะดินจะโชนนะคะแล้วก็ไม่แน่นนะคะทำให้บอนสีของเราเนี่ยแทงหลอดได้พุ่งค่ะ และนะคะเพื่อนๆสามารถใส่กับ ไม้ประดับตัวนี้ก็ได้นะคะเราก็ไม่เนี่ยเราก็ใส่ประมาณพอดีนะคะไม่ใส่เยอะนะนี่ นี่ค่ะ ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะมีแบบนี้เหมือนต้นนี้ยังไม่เคยทำนะคะเพื่อนดูนะคะ ต้นนี้ยังไม่เคยทำเลยค่ะจะอยู่สภาพแบบนี้นะคะต้นไม้ นี่ค่ะต้นนี้ยังไม่เคยทำนะคะ และนี่บอนสีที่กุหลาบแดงเพิ่งทำไปนะคะนี่คือเพิ่งทำไปนะคะได้สามวันนะคะ นี่แหละค่ะ โอ้โหเลยนะคะแบบตะลึงมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะทำซ้ำให้เพื่อนๆดูนี่แหละค่ะใส่ลงไปแต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าเราเพิ่งทำไปได้สามวันเองนะคะ อันนี้เราก็ทำซ้ำไปอีกนะคะแต่ว่าไม่ต้องเยอะนะคะแนะนำให้เพื่อนๆทำอาทิตย์ละครั้งได้เลยนะคะ แล้วนะคะทำเสร็จนะคะแนะนำเลยนะคะว่าเพื่อนๆรดน้ำลงไปนะคะ สูตรนี้ต้องรดน้ำนะคะบอกได้เลยว่าต้องรดน้ำตามนะคะนี่ต้องรดน้ำลงไปแบบนี้นะคะ น้ำ ต้องรดลงไปเลยนะคะ ทำเสร็จต้องรดตามนะคะ เนี่ยต้องรดให้เขา ทำแบบนี้นะคะเพื่อนบอนสีของเพื่อนๆจะไม่มีปัญหานะคะ แต่ว่านะคะสำหรับบางคนนะคะไปทำแบบว่าเข้มข้นมากแล้วก็น้ำไม่ลดอาจจะหัวเน่าได้นะคะเพราะว่า เขาไม่ได้ระบายนะคะอันนี้กุหลาบแดงก็จะทำวิธีรดด้านบนนะคะแต่ว่าด้านล่างนี่ก็ได้กินด้วยนะคะนี่คือ วิธีประหยัดนะคะประหยัด ประหยัดอาหารประหยัดปุ๋ยนะคะของบอนสีที่กุหลาบแดงดูแลอยู่และเพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าฝั่งนี้นะคะที่ทำอยู่เนี่ยกอจะใหญ่เร็วมากๆเลยนะคะเป็นพุ่มแบบนี้รวดเร็วมากๆนะคะบอกได้เลยว่าเร็วมากๆแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะพุ่มโตใบดก สีสดเข้มจัดนะคะแต่สูตรเพิ่มสีนะคะกุหลาบแดงไม่ได้บอกนะคะวันนี้เอาแค่สูตรแตกกอเยอะๆนะคะส่วนบอนสีถ้าเพื่อนๆเห็นมีดอกแบบนี้นะคะเด็ดออกไปนะคะถ้าสำหรับคนที่ อ่านี่ค่ะ กุหลาบแดงจะไม่ไว้นะคะเพราะจะทำให้บอนสีของเราเนี่ย เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะแทงหลอดนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเจอแบบนี้นะคะไม่เก็บไว้ค่ะกุหลาบแดงจะเก็บออกนะคะหรือใครทำอย่างไรก็ได้นะคะแต่ว่าของกุหลาบแดงเนี่ยจะไม่เก็บดอกนะคะ เพราะว่าจะทำให้บอนสีของเรานี่โทรมไวนะคะแล้วจะให้ดูนะคะ ไม้ประดับ นะคะก็ทำได้นะคะเพื่อน ส่วนไม้ประดับของเพื่อนๆนะคะก็ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันนะคะลดลงไปแบบนี้แหละค่ะเนี่ย ลดลงไปเลยทำได้หมดนะคะ สูตรนี้นะคะบอกได้เลยยิ่งไม้แบบนี้นะคะนี่ต้นนี้นะคะ อ่าเพิ่มปุ๋ยไปให้เขาหน่อยเดี๋ยวนะคะพอเขาได้กินปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวเขาจะใบเป็นมันเลยค่ะ นะคะ เนี่ยขาดน้ำขาดปุ๋ยอยู่นะคะสองสามต้นนะคะแล้วก็รดแบบนี้แหละค่ะ รดลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะอาหารนะคะแล้วก็รดน้ำให้ถึงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราก็รดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยรดน้ำตามนะคะ เราทำแบบนี้นะคะไม้ประดับของเพื่อนๆน่ะใบก็จะแบบสมบูรณ์มากๆนะคะ ใบสมบูรณ์เป็นมันแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะให้เห็นเปรียบเทียบกันเลยนะคะเปรียบเทียบกันเลยเอาให้ดูต้นนั้นแล้วก็ไม่ขยับกล้องนะคะแล้วให้ดูต้นนี้นะคะต้นนี้ยังไม่ได้ทำนะคะเพื่อนนี่ นี่คือต้นเดิมๆที่ยังไม่ได้ รดตัวนี้นะคะใบก็จะแห้งแล้วก็ผิดกันเลย เปรียบเทียบให้เห็นกันแบบนี้นะคะส่วนใครนะคะถ้าอยากได้จริงๆอยากได้แบบนี้นะคะนี่ แบบเป็นใบเป็นมันแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ลองทำสูตรนี้ดูแล้วรดน้ำให้ถึงนะคะบอกได้เลยว่าเนี่ย เป็นมันเป็นพวงแบบนี้นะคะสวยงามมากๆค่ะ นะคะไม้ประดับทุกชนิดละค่ะนี่แหละค่ะ ดูผลลัพธ์ได้เลยว่าแตกต่างกันเยอะมากๆเลยนะคะใช้สูตรแร่ธาตุบำรุงเข้าไปแบบนี้แล้วรดน้ำให้ถึงนะคะจะเป็นบอนสีหรือไม้ประดับเพื่อนๆได้ผลมากๆค่ะทดลองได้เลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงกดติดตามมาไว้นะคะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกันเรื่อยๆค่ะ ไม่พลาดกันนะคะไม้ประดับทุกชนิดเลยสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะแร่ธาตุผสมตัวนี้นะคะ นี่ใส่ได้หมดค่ะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ ทำได้หมดเลยค่ะ นะคะใครที่ยังไม่ได้กดตามนะคะกดติดตามมาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะนี่แหละค่ะเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นผลลัพธ์เลยว่า ต้นไม้ของเราเนี่ยจะสวยงามแบบทันใจสามวันรู้เรื่องเพื่อนๆทดลองได้เลย ทำแล้วอย่าลืมรดน้ำตามนะคะ ต้องรดน้ำตามทุกครั้ง นี่ค่ะอย่าลืมนะคะที่จะรดน้ำตามเพราะว่าบางทีเวลาเราลืมนะคะ อ่าเขาอาจจะไม่สวยได้นะคะเพราะฉะนั้นทำเสร็จอย่าลืมที่จะรดน้ำนะคะ นี่ค่ะรดน้ำไม่ถึง นี่ค่ะไม้ทุกชนิดบอนสีหรือไม้ประดับนะคะทำแบบนี้ได้เลยนะคะและเพื่อนๆจะเห็นผลลัพธ์ที่เป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะน้ำตัวนี้เราล้างถังแล้วก็ยังรดได้นะคะเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยรดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ กอใหญ่ๆแบบนี้แหละค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะผลลัพธ์ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ทำให้เพื่อนๆดูได้ขนาดนี้นะคะลองไปทำกันดูนะคะไม่ยากเลยนะคะจะได้บอนสีที่สวยแล้วก็เป็นพุ่มโตแบบรวดเร็วทันใจ นะคะไว้นั่งมองเชยชมเพื่อความสบายใจกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ยังมีคลิปอื่นๆภายในช่องอีกมากมายนะคะเพื่อนๆที่จะให้ท่านได้เลือกรับชมกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ